พี่เติ้ลรู้ไหมปีที่แล้วอ่ะเดียจ่ายประกันรถยนต์ราคาตั้งเท่านี้ แต่ปีเนี้ยเหลือจ่ายแค่นี้เอง
เฮ้ยทำได้ไงอะ
ง่ายนิดเดียวใช้มือถือแค่เครื่องเดียวก็ทำได้แล้ว เดี๋ยววันเนี้ยเดียมาบอก ข้อแรกหยุดซื้อประกันจากคนขายที่ชอบพูดว่า
ส่วนลดพิเศษเฉพาะเดือนนี้เลยนะคะ
เพราะนั่นน่ะคือเทคนิคปิดการขาย ส่วนลดอ่ะเขามีให้ลูกค้าทุกเดือนนั่นแหละ มีให้ทุกเจ้าเลยด้วย เผลอๆซื้อเดือนหน้านะถูกกว่าเดือนนี้ด้วยซ้ำอย่ารีบซื้อ ข้อ 2 เทียบราคามากกว่า 1 เจ้าก่อนซื้อ เพราะต่อให้ซื้อบริษัทประกันเดียวกัน แต่คนขายคนละเจ้าก็จะได้ส่วนลดที่มันต่างกัน คนขายบางเจ้าอ่ะมีดีลพิเศษกับบริษัทประกัน เราก็จะได้ส่วนลดมากกว่าเจ้าอื่น แต่ถ้าไม่อยากถามคนขายหลาย ๆ เจ้าอ่ะให้เข้า Priceza Money เพราะเขารวมคนขายไว้ให้เลือกง่าย ๆ แล้ว ข้อ 3 ให้เก็บเงินก้อนไว้เลยล่วงหน้าก่อนประกันหมด ไม่จำเป็นอย่าผ่อนประกันเด็ดขาด เพราะถ้าเราเลือกผ่อนประกันคนขายจะไม่ค่อยให้ส่วนลด แต่ถ้าเราเลือกจ่ายเงินก้อนซื้อประกันทีเดียวก็จะได้ส่วนลดเพิ่ม 10-15% ประหยัดเงินได้อีกเป็นพันเลยนะ อีกข้อลองเลือกซื้อประกันผ่านเว็บ หรือใช้ประกันนับชั่วโมงดู เพราะซื้อประกันผ่านเว็บ หรือซื้อออนไลน์ตอนนี้จะถูกกว่าซื้อกับคนผ่านทางโทรศัพท์ ได้ส่วนลด 3-4,000 บาทเลย หรือจะเป็นประกันแบบนับชั่วโมงขับเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น ประกันชั้นหนึ่งอ่ะก็เริ่มต้นแค่หลักพันบาทเหมือนกัน เพราะเราไม่รู้เลยว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นตอนไหน ยังไงมีประกันไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ